ส่วนช่วงนี้จะพาไปแลความคืบหน้าเหตุวางระเบิดรถยนต์ตชดที่ธารโตกันบ้างค่ะซึ่งความคืบหน้าเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดค่ะหลังลบจากตรวจสุขภาพเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บ3นายค่ะ
ค่ะ
ความคืบหน้าจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเทเซเซ12สังกัดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนเทเซเซโรงเรียนบ้านซี่ฐานามตำบลธารโตอำเภอธารโตจังหวัดยะลาส่งผลทำให้ได้รับบาดเจ็บ3นายนะซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตชดทั้ง3นายเนี่ยเดินทางลบจากตรวจสุขภาพโดยรถยนต์หุ้มเกราะของทางราชการยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้1คันนะเพื่อพอถึงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะบริเวณถนนในหมู่บ้านซีฐานามอำเภอธารโตจังหวัดยะลาคนร้ายค่ะก็ได้ฝังระเบิดน้ำหนักประมาณ30โลเนี่ยค่ะใต้ผิวนุ้นแล้วก็กดชนวนระเบิดเสียงเนี่ยดังสนั่นว่อนไหวเลยนะแรงระเบิดก็เลยทำให้รถยนต์เนี่ยพลิกความเสียหายทั้งคันค่ะก็ส่งผลทำให้มีเจ้าหน้าที่ตชดที่ติดอยู่ในรถ3นายชุดสนับสนุนได้เข้าช่วยเหลือแล้วก็นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยออกมาเพื่อในภายในรถนะเพื่อนำส่งโรงพยาบาลธารโตเพื่อจะช่วยชีวิตเป็นการเร่งด่วนค่ะ
ทราบชื่อทั้ง3นายนะคะก็คือคนแรกดามตำรวจอิสริตอินทรแพทย์ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ทนผิดบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะคนที่2ก็คือ10ตำรวจโทมนพิทักษ์แพทย์หนุ่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสทนผิดบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็10ตำรวจโทภานุวัฒน์เวชพสารซึ่งเป็นพลขับบาดเจ็บสาหัสโดยทางการแพทย์แล้วก็พยาบาลของโรงพยาบาลธารโตเนี่ยก็ได้แรงนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลยะลาค่ะ
อืม
ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่เพื่อจะต้องการสร้างสถานการณ์แล้วก็แสดงศักยภาพของกลุ่มว่ายังสามารถก่อเหตุได้ซึ่งเรียกว่าใน
ค่ะ อืม
28 เมษายน 2568 ก็เป็นวันครบรอบของเหตุการณ์ตากใบด้วยนั่นเองค่ะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะในระหว่างนี้ก็จะเห็นว่าเหตุความไม่สงบเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
บ่อยนะ
ค่อนข้างจะบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เองในการที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนเองก็สามารถร่วมกันเป็นหูเป็นตา
ค่ะ ถูกต้อง
ในการสอดส่องดูแลพื้นที่ให้ปลอดภัยแล้วก็จำหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้ดีเลยนะคะกับหมายเลขความมั่นคง
1341อืม
1341โทรฟรีตลอด24 ชั่วโมง
ถูกต้องค่ะ